คนเราเนี่ยผู้หญิงอ่ะ เขารังไข่ข้างละสองร้อยใบใช่ไหมคะ อยากรู้ว่า สิเราเนี่ยจำเป็นไหมคะต้องมีต้องตกไข่ทั้งหมด สี่ร้อย ใบ
ขอบคุณครับ ความจริงแล้วเป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าหลายต่อหลายคนยังไม่รู้เลยเรามีรังไข่กี่ข้างรังไข่ผู้หญิงจะมีสองข้างนะครับนะและเมื่อถึงได้อายุนะครับประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ ปีเนี่ยรังไข่จะเริ่มทำงานผลิตไข่นะครับการผลิตไข่หลายต่อหลายคนก็ยังเข้าใจผิดว่ามันต้องตกสลับข้างไม่จำเป็นหรอกครับบางทีก็ตกข้างเดียวกันได้นะและหลายต่อหลายคนยังเข้าใจผิดว่ามันต้องตกเดือนละเดือนละฟองบางครั้งบางคราวมันก็ตกสองฟองได้เหมือนกันถึงเกิดลูกแฝดนะทีนี้ก็มานั่งคำนวณแล้วตายแล้วมันจะหมดก่อนไหมถ้าเกิดใช้เยอะใช่ไหมครับถ้าเกิดน้องๆลองคำนวณดูปีหนึ่งมีกี่เดือนนะ สิบสองเดือนสมมุติว่าปีหนึ่งใช้สิบสองฟองนะครับตั้งแต่อายุสิบสี่จนกระทั่งหมดประจำเดือนอายุห้าสิบมันกี่ปีนะ สามสิบหกปีใช่ไหมครับปีละสิบสองฟองใช้ไปกี่ฟอง ใช้ไปไม่กี่ฟองเลยเนาะเพราะฉะนั้นไข่ไม่มีทางหมดนะครับคือไข่เนี่ยมันอยู่ในรังไข่มันจะได้รับการกระตุ้นออกมาหรือเปล่าเรื่องของเขาแต่ถึงเวลามันก็จะเลิกทำงานทีนี้อยากจะรู้จริงๆไหมว่าในร่างกายคนเรามีไข่อยู่ประมาณกี่ฟองถ้าลากออกมาจริงๆ ประมาณกันประมาณสัก สองแสน ฟอง นะครับเพราะนั้นแต่ว่ามันไม่ได้เจริญมาหมดเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสี่ร้อยฟองมันจะใช้กี่ฟองก็ได้และถ้าเกิดพวกเราไปกินยาเม็ดคุมกำเนิดหรือฉีดยาคุมกำเนิดไอ้ช่วงนั้นนะครับรังไข่ก็ไม่ทำงานจริงไหมนั้นรังไข่ก็หยุดผลิตตอนนั้นได้เหมือนกันและเมื่อหยุดคุมกำเนิดรังไข่ก็กลับมาผลิตไข่ได้ครับเพราะนั้นคงไม่ต้องไปสนใจเรื่องตัวเลขมากนักนะน้องๆผู้หญิงเพราะว่ามีเหลือเฟือที่จะใช้บริจาคคนเขายังมีเหลือเลย นะครับ